ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง Cookie Land Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับใน EP นี้ก็อยู่ใน EP นะครับอัพยังไงให้โหดอัพยังไงให้ตึงเหมือนเดิมครับเป็นนักเตะ Showtime ฟรีนะครับที่อยู่ในแพ็ค5คนด้วยกันก็สามารถเลือกได้ฟรี1คนนะครับที่ใครทำกิจกรรมแล้วก็อีเวนต์ครบตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะครับในสัปดาห์นี้ล็อกอินแล้วก็รับมาสุ่มฟรีหรือว่าเปิดฟรีได้เลยนะครับนี่สำหรับวินน่า mission นะครับทุกคนเข้ามาที่ mission ได้เลยผมก็รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในแพ็คแลกฟรีนะ มา ใครที่เข้ามารับชมนะครับทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนคนละ1ไลค์หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยมา สำหรับในแพ็คสัปดาห์นี้นะครับทุกคนก็จะมี Showtime ด้วยนะ มีปารีสนะครับ2คนแล้วก็บาเยิร์น1นะครับจะเป็นคาวารัสเคเรียนะครับทุกคนมี skill สุดพิเศษปิด curler นั่นเองนะครับโอ้โหผมบอกให้เลยตัวนี้น่าสนใจมากๆนะใครที่มีงบหน่อยผมว่าจัดได้เลยนะ น่าสนใจนะครับผมว่า ลูกโค้งก็78นะอัพหน่อยก็น่าจะตึงนะครับทุกคนมี skill ค่อนข้างดีนะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นแบ็คขวานะครับเป็นฮาคิมี่นะครับหรือว่าจะเป็นวิงแบ็คขวาไมเคิลโอลิเซ่ edge crossing นั่นเองนะถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ big time ของคาวารัสเคเรียนะครับ ควรจัดมากๆนะ แล้วก็จะมีแพ็คนะครับ Player of the Week นะของ ชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับจะมีโบสเตอร์ทั้งหมด5คนไหมจะมีเนโต้นะครับแล้วก็ของปารีส1นะครับบาเยิร์น1แล้วก็เป็นโอตาเบนดี้นะครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับจากไมอามี่นะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับหลังจากวันที่26ไปนะครับก็จะหมด สัญญานะครับเป็นทีม partner ของโคนามินะครับ เสื้อแล้วก็ตาสโมสรชื่อนะครับจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะสำหรับของบาเยิร์นมิวนิกก็แอบหายอยู่นะใจหายอยู่นะสำหรับของบาเยิร์นมิวนิกก็เป็นทีม partner มาตั้งยาวนานนะครับจู่ๆก็มา หมดสัญญานะครับไม่ต่อสัญญากับเป็นทีม partner นะครับก็ต้องรอลุ้นอีกนะครับแต่ว่าทางโคนามิก็ประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนตัวนี้น่าสนใจนะเพราะว่าโอตาเบนดี้นะครับ Destroyer นะ ดูค่าพลังเกมรับนะครับ อย่างโหดเลยนะ ไม่ช้านะครับ น่าจัดนะครับใครที่เป็นแฟนเชลซีก็ล่าได้เลยนะครับมา ก็เป็นแพ็คนี้เลยนะครับ ที่เราสามารถเลือกได้ฟรี 1 คนนะครับ ผมก็เลือกไปแล้วนะสำหรับฟรี 1 คนก็จะเป็น Edinson Cavani นะครับ อดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับสำหรับคาวานี่นะผมก็เลือกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะพามาอัพให้ทุกคนได้รับชมได้ดูนะครับ จะมี skill bullet header ด้วยนะน่าสนใจนะใครที่อยากทำ full team นะครับ ผมว่าปารีสนะน่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะ ลองมาก็จะเป็นคาวานี่นะครับ แต่ว่าถ้าเลือกเป็นแบบ ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ผมว่าจะเป็นคาวานี่อันดับหนึ่งนะครับ ส่วนปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวานะครับ ผมแนะนำนะครับเป็นปีกขวา จะดูดีกว่านะครับสำหรับตอเรสนะครับ ส่วนปีกซ้าย ค่าพลังอาจจะน้อยกว่านะ ไม่มี skill ดอกบรรทัดทั้ง 2 ตัวนะครับ ส่วนใครที่ขาดกองกลางก็สามารถจัดได้เลยนะครับสำหรับเด็กดาวรุ่ง 19 ปีเท่านั้นจากทีมไมอามี่นะครับทุกคนมา ผมก็เลือกเป็นที่เรียบร้อยนะมาก็ดูกัน สำหรับแนวทางการอัพเวลตันนะครับ อัพยังไงให้โหด อัพยังไงให้ตึงเหมือนเดิมนะครับนี่ ตอนนี้ก็อัพเป็นแบบ auto นะครับในสำหรับคาวานี่นะ ก็นำทางแบบ auto ให้ทุกคนได้ดูกันก่อนว่าจะเป็นยังไงสำหรับ auto นะครับ แล้วก็เลือกเป็น booster Striker Instinct นะครับทุกคน เป็น booster แมนที่2 Striker Instinct นะ ก็จะได้ overall นะครับ อยู่ที่ 101 แล้วนะครับ แนะนำเป็น2 booster นะครับ เป็น Striker แล้วก็ Shooting นะ ปั๊บนี่ครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ใครที่อยากได้ overall นะครับ 101 นะครับ ใช้โค้ดอโมรินได้เลยนะครับ ก็จะได้ 101 นั่นเอง แล้วก็ดูค่าพลังนะครับ รายละเอียดข้างในกันนะครับสำหรับคาวานี่นะครับ สูง 184 อายุ 37 นะครับ ก็เล่นได้ 3 ตำแหน่งนะครับ ที่ค่าพลังไม่ลด LWF RWF นะ แล้วก็ CF หน้าเป้านั่นเองนะครับ overall รวม rating นะครับ ไปสูงสุดแล้วอยู่ที่ 101 เกมรุก 94 ball control dribbling นะครับ9 82 80 นะ จบสกอร์นะ 82 92 นะครับ แล้วก็ลูกโหม่ง heading นะครับ อยู่ที่ 88 นะครับ ลูกโค้ง 83 แต่ว่าลูกโหม่ง heading นะครับ ก็สามารถเพิ่มเป็น 90 ได้นะครับ ผมก็จะพามาอัพให้ดูนะ speed ต้นนะครับ 85 นะครับ แล้วก็ 88 ยิงแรง 89 นะครับ จัมการกระโดด 84 นะครับ แต่ว่ายิงแรงนะครับ เราสามารถพับอัพนะครับให้ถึง 90 ได้นะครับ skill ก็ถือว่าแจ่มอยู่นะ skill ยิงนะครับค่อนข้างดีเลยนะมี skill โหม่ง2 skill ด้วยนะครับ One touch pass มีนะครับสายก้อยมี Fighting Spirit มีนะครับมา ถ้าเป็นแบบนี้นะครับมาผมก็จะพามาอัพดูนะครับทุกคนแนวทางการอัพนะ2แนวทางการอัพเลยนะครับที่ผมจะพามาอัพนะ แบบได้ 101 แล้วก็ได้แบบ 100 นั่นเองนะครับสำหรับ booster Striker นะครับ ปั๊บ โอ้โหช่วงนี้ก็น่าจะช้านิดนึงนะ น่าจะเป็นกับโคเดมี่ไหมในช่วงนี้เกมคนน่าจะแลกเยอะนะผมว่า แบบที่1นะครับ ให้ลด speed ต้นนะครับ จาก 12 นะครับให้เหลืออยู่ที่ 11 นะครับได้มา3 point นะครับ มี GK 1เอาออกไปนะครับ ได้มา4 point นะครับ ทุกคนเอามาเพิ่มใส่จัมป์จาก 4 นะครับให้เป็น 6 แบบนี้ครับจะได้จัมป์ความแข็งแกร่งนะครับ จะเพิ่มลูกโหม่ง heading มาเป็น 90 นั่นเองนะครับ กด back กลับมาดูก่อนนะครับ แบบที่1นะครับ แบบที่1นะครับ OVR 100 ก็จริงนะครับ เราต้องใส่โค้ด booster เป็นเบเกนบาวเออร์นะครับ ก็จะได้ ใครที่มีโค้ดเบเกนนะ ใส่เข้าไปนะครับ ทุกคนก็จะได้ 101 นะนี่ครับ เกมรุก 93 นะครับ จบสกอร์ 92 ลูกโหม่ง 90 นะครับ แต่ว่ายิงแรงนะครับ ยังไม่ถึง 90 นะครับ 89 อยู่นะครับ ใครที่ไม่มีโค้ดเบเกนบาวเออร์นะครับ ก็ต้องยอมเสีย OVR นะครับ จะได้แค่ 100 นะแนะนำอัพเป็นแบบนี้เลย ใครที่มีโค้ดอโมรินนะ ไม่มีโค้ดเบเกนนะครับ แนะนำเลยนะครับ ลด shooting ให้เหลือ 10 แบบนี้ครับ ได้มา3 point นะ ได้มา3 point แบบนี้เอามาใส่ยิงแรงนะครับ จาก 8 นะครับ ให้เป็น 9 ปั๊บแบบนี้เลยนะครับ กด back กลับมาOVR นะครับ 100 นะ ใครที่ไม่มีโค้ดเบเกนนะครับ แนะนำอัพเป็นแบบที่2นะครับ ใครที่มีโค้ดเบเกนนะครับ แนะนำอัพเป็นแบบที่1นะครับ แต่ว่าใครที่มีโค้ดอโมรินนะครับ ค่าพลังอาจใช่น่าจะไม่สวยนะครับ แบบ auto นะครับ ก็จะได้ 101 นะเกมรุก 93 ครับ จบสกอร์ 91 นะครับ ลูกโหม่ง 90 นะ ยิงแรงนะครับ นี่ 90 speed ต้นนะครับ 97 นะครับ speed 96 นะครับทุกคน โอ้โห booster Striker Instinct นะครับ ถือว่าค่อนข้างแจ่มนะสำหรับ Edinson Cavani นะครับ แต่ว่าใครที่อัพแล้วนะครับ ทุกคนอัพสายไหนกันบ้างก็มาเม้นต์มาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ทุกคนนะ ผมก็เลือกเป็น Edinson Cavani นะครับ แนวทางการอัพก็แบบนี้นะ เอา OVR นะครับ 100 นะ แต่ว่าใครที่ไม่ซีเรียสนะครับ ค่าพลังไส้ใน แต่จะเอา OVR นะครับ 101 ก็อัพแบบ auto ไป เป็น booster Striker Instinct ก็จะได้ 101 เหมือนกันนะครับทุกคนนะ ใครที่อัพแบบไหนกันบ้างก็สามารถมาเม้นต์มาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับ หรือว่าจะมีแนวทับ L up นะครับที่ดีกว่านี้ก็มาเม้นต์กันได้นะครับทุกคนนะ ในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ